AunPun Vlogs
สวัสดีค่ะอันปัน
สวัสดีค่ะแม่
ทำอะไรอยู่เหรอคะ
หนูรอพัสดุอยู่ค่ะ สั่งเบเบดไว้
สั่งเบเบดไว้
หนูจะแก้แค้นพี่ปุณวันนั้นที่หนูเล่น เล่น แข่งกับพี่ปุณแล้วหนูตาย
ที่แข่งกับพี่ปุณแล้วแพ้วันนั้น ก็เลยสั่งเบเบดมาใหม่ เพื่อที่จะเอาเบเบดใหม่ไปแข่งกับพี่ปุณใหม่ ใช่ไหมคะ แล้วหนูสั่งให้เขามาส่งวันนี้เหรอคะ แล้วเรามานั่งรอตั้งแต่เช้าเลยใช่ไหม แล้วเขามาส่งกี่โมงอะลูก ไม่รู้
ก็เวลาตอนนี้ไงคะ
อ๋อ ก็ตอนนี้แหละค่ะ หนูนั่งรออยู่หน้าบ้านใช่ไหมคะ โอเคค่ะงั้นก็
ตอนนี้เขาโทรมาบอกว่าใกล้จะถึงแล้ว
อ๋อ เขาโทรมาบอกว่าใกล้จะถึงแล้ว โอเค โอเค งั้นปันรอไปก่อนเนาะ โอ้โห รอพัสดุจนหลับเลยค่ะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะมาปลุกกัน เพราะว่าตอนนี้แม่ได้พัสดุมาแล้ว น้องอันปันคะ พัสดุมาแล้วค่ะ
ไหนล่ะคะ
นี่ค่ะ ว้าวไหมคะ
จะแกะ
เดี๋ยวขอดูก่อน อันนี้ก็คือเบเบดค่ะ
แต่ไม่มีที่
ฮะ
ไม่มีที่ยืน
อ้าว หนูสั่งเบเบดมา หนูไม่สั่งที่ยิงมาเหรอคะ
พ่อไม่สั่งที่ยืนไม่
อ้าว ไหนแล้วรุ่นตัวนี้สีอะไรคะเนี่ย
แกะเลยไหมคะ สีแดง
สีแดง มีชื่ออะไรเนี่ย มีแต่ภาษาญี่ปุ่นแม่อ่านไม่ออกจ้า นี่ค่ะทุกคน เดี๋ยวรอพ่อมาช่วยแกะดีไหมคะ นี่ค่ะทุกคน ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นี่ อันนี้ก็คือตัวเบเบแล้วก็ชิ้นส่วนของเขาใช่ไหมคะ
แม่หนูจะแกะออกมา
แล้วก็อันนี้เป็น ได้ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะลูกแม่ให้เพื่อนๆดูก่อน อันนี้ก็จะเป็นที่ยิงนะคะตัวยิงอะไรตกเลยนี่
ตกเลยนี่
อันนี้เป็นอะไร เป็นการ์ดหรอ น่าจะเป็น วิธีเล่นหรือเปล่า อาจจะเป็นคำอธิบายของตัวเบเบตัวนี้ใช่ไหมคะ อ่ามาเดี๋ยวแม่ค่อยๆแกะให้ได้ไหมคะ มา แม่แกะให้ลูกเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเราจะไปแกะกันก่อน
แกะไม่ได้เฉยเลยพ่อ
แล้วเดี๋ยวประกอบเสร็จแล้วเอามาให้ดูกันนะ โอเคไหมคะ
โอเค
โอเค อืม มาแล้วค่ะ ผู้เข้าแข่งขันหมายเลขหนึ่ง น้องอัณปัณกับเบเบดของเขาที่มีชื่อว่า
นิกวิง
ฟินิกวิง
โอ้ ฟินิก ฟินิกวิง มา แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า ไปเจอพี่ปุณจะแก้แค้นได้หรือเปล่า
วันนี้แหละหนูจะแก้แค้นพี่ปุณให้ได้
พี่ปุณพร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
ไหน น้องอัณปัณมีอะไรมา เบเบตัวใหม่ จะมาสู้กันใช่ไหม
มา
ของพี่ปุณล่ะ
ตัวเจ้าเก่าเจ้าเดิม
ของดีตัวเดิมใช่ไหม มา เดี๋ยวเล่นยังไงนะลืม เล่นยังไงนะคะ กติกาทวนทวนกติกากันก่อน
ใครได้สี่คะแนนก่อนชนะตกร่องนี้ได้อีกฝั่งหนึ่งได้สามคะแนนตกสองร่องนี้อีกฝั่งหนึ่งได้สองคะแนนแล้วถ้าอีกฝั่งหนึ่งหยุดหมุนก่อนเราจะได้คะแนนหนึ่งคะแนน
โอเค พร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
ฮะ
ใครเป็นคนให้สัญญาณ
ก็ถามตัวเองไงทีทู
อ้าว
ไม่ได้
อ่ะ
Three
อัน
นี่ดู
two one go
วันเกิด
โอ้โหอ้าว
ของหนูไม่ต้องใส่อะไรเลยนี่
เดี๋ยวอันนี้ของใคร
ของอันปัน
ใครยังอยู่ เอ้า ของอัณปัณ แปลว่าพี่ปุณได้เท่าไหร่คะ
หนึ่ง
พี่ปูนเรามาโชว์เบเบกันก่อนไหม
หนึ่งคะแนน เอ้า เราต้องโชว์เบเบดกันก่อนอีก โอ้
ของพี่จะเป็นถลอกแล้ว
โชเบ
อ่ามา
ตแล้วก็โชบีด
โชเบตโชเบต
โชบิดโชบิด อ่า
ใส่
อ้าว
หมุนนิดนึงครับหมุนนิดนึง
ไม่ต้อง หมุนนิดนึง
หมุนนิดนึงพอพอ
ออก three two one go
ของหนูไม่ต้องใส่อะไรมากเลยอ่ะ ของหนูไม่ต้องใส่อะไรมากหรอก
โอ้โอ้ แล้วมันดูไม่ออกด้วยของใครเป็นของใคร ไหนดูสิ
อันปันแพ้
เอ้า ของอัณปัณแพ้ พี่ปุณได้สองคะแน
ศูนย์
น อ่ะ
ทูวันโก
two one go
เออ อ๋อ
ของอัณปัณหยุดหมุนก่อน
อัณปัณหยุดหมุนก่อน
ก็ได้ตัวนี้นะ
สามศูนย์
สามศูนย์แล้วอะ
แพ้แน่
อีกตาหนึ่ง
Three two one go
ตาตัดสิน
ของใครแพ้
ของพี่แพ้
เย้หอยปันได้หนึ่งคะแนนเย
หนูได้หนึ่ง หนึ่ง้สาม
หนึ่งสาม
เฮ้
เอาเอาแล้วเราจะมาดูกันสิว่าอันปันจะ กลับมาได้ไหม
ทีทวนโก
ตอนนี้พี่ปุณถึงตาสุดท้ายแล้ว โอ้โห ดุเดือดมากดุเดือดมาก
อันปันแพ้
เย
เบเบ้โดน้มือหนู
อ่ะไม่เป็นไร
เจ็บไหมลูก
อันปันแพ้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเจ็บไห้ม
โอ เจ็บเลยใช่ไหมคะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เพื่อนๆเวลาเล่นต้องระมัดระวังด้วยนะคะระวังเบเบจะโดนมือไหนดูสิ โอ้แต่อันปันเจ็บมากไหม ไม่เป็นแผลแล้วก็อดทนใช่ไหมคะคราวหน้าต้องระวังเนาะ
ตรงนี้แหละดีกว่า
สูงเกินลูก
มันสูง
ครบหนูชนะแล้ว
หนูต้องตรงนี้หน่อยหนึ่ง
อ่ารอบนี้พี่ปุณชนะค่ะเสียใจไหมที่พี่ปุณชนะ เสียใจแต่เป็นอะไรไหมคะ
เดี๋ยวแก้มือใหม่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวคราวหน้าเราหามาแก้มือใหม่ใช่ไหมคะ
ได้อีกทีดิ
เดี๋ยวพ่อไปโมมาให้ใหม่
ขออีกที
อ่างั้นขอเล่นกันอีกทีนึงเนาะแต่ครั้งนี้ไม่นับคะแนนแล้วเนาะโอเคไหมคะ
เดี๋ยวพ่อไปโมมาให้ใหม่
อ่ามา
ออกกันแล้ว three two one go
โอ้โห
ห้าหนูชนะ
เย้
สำหรับคลิปนี้น้องอันปันก็ ขอไป วันนี้น้องอันปันแพ้อีกแล้ว
แพ้อีกแล้วเหรอคะไม่เป็นไรเนาะ
แต่ไม่เป็นไร
เพราะว่าคราวหน้าเราจะ
ให้พ่อแก้มือ แล้วก็หนูแก้มือ
ให้พ่อ ให้พ่อ modify ตัวแล้วหนูจะมาแก้มือใหม่อีกครั้งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ครั้งหน้าเราสัญญาว่าเราจะต้องชนะให้ได้ใช่ไหมคะ เย้ โอเค <laughs> อ่ะตบมือให้คนชนะหน่อยค่ะปรบมือให้คนชนะหน่อยเย
ไม่ตกอ่ะ ไม่ตก้อ่ะ
<laughs> อ่ะวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนใช่ไหมคะ อ่ะไป
สำหรับคลิปนี้น้องอันปันก็ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ให้ช่องAunPun Vlogsด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย